ส่วนตัวนี้ เป็นต้นนางกวักใบโพธิ์พี่น้องจ้า ตัวนี้ก็คือนางกวักใบโพธิ์ อุ้ยมีหัวเพิ่นหลายพี่น้อง บางนึงหันเงาเพิ่น ตรงโคนเขานะ ตรงงองเขานั่น มันเป็นเชื้อรา <laughs> เพิ่นอาจจะอยู่ในโฮมหรืออยู่ใต้ต้นไม้หลายโพดนะพี่น้อง เขาเป็นเชื้อรา ว่าเป็นเพิ่นสิบ่ยัง ว่าว่า นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เป็นเชื้อราต้องไปเก็บ มาล้างออก เขายังรอดอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้า ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ตัวนี้ก็คือกวักใบโพธิ์นะคะ ส่วนตัวนั้นปลูกในดิน <laughs> ตัวนั้นนะเขาจะปลูกในดิน ปลูกลงตรงพื้นดินเลย เนี่ย เหมือนเขาจะไม่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มีเยอะหัวเขา ตัวนี้ ปลูกใส่แค่กระถางเดียว ส่วนอันอื่นๆก็จะปลูกลงตามพื้นดินเลย ก็คงจะต้องลงมือปลูกใหม่ <laughs> มีกระถางบ้างก็ใส่กระถางบ้างแล้วก็ไม่ได้ใส่กระถางบ้าง ตัวนี้เยอะอยู่ค่ะขยายพันธุ์ด้วยการเอาหัว แล้วก็แยกหน่อหัวลงปัก ลงปลูกเลยก็ได้ แล้วก็แยกหน่อก็ได้จ้ะเพื่อนๆจ้า ปลูกง่ายจ้ะปลูกง่ายปลูกง่ายแล้วก็ดูแล ดูแลง่ายด้วย ที่เราปลูกต้นไม้เราก็ดูแลเขาอย่างดีแล้วก็ ใส่ใจด้วยเขาจะสวย ไปเขาจะงามให้เราได้ชื่นชมนะคะ เพื่อนๆมันเป็นความสุขเล็กๆสำหรับคนที่รักต้นไม้ นะคะ เป็นความสุขเล็กๆคนที่ชอบปลูกต้นไม้ เวลาดูเขาเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามแล้วดูแล้วมันก็ชื่นใจอ่ะ มีความสุขดีนะคะ สำหรับคนที่อยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไร ปลูกต้นไม้ ก็เป็นความสุขทางใจแล้วก็เป็น มันเป็นไม้บำบัดบำบัดด้วยอะค่ะเพื่อนๆ รักษา คนป่วยได้ทางหนึ่ง ตอนนี้เป็นหมอเขาแนะนำนะคะ เป็นโรคหัวใจ อาจจะเป็นหัวใจ เต้น ไม่เป็นจังหวะไอ้ไม่ไม่ปกติอะค่ะ แล้วหมอก็แนะนำว่าให้ปลูกต้นไม้บ้าง ดูแลต้นไม้บ้าง ก็ดีขึ้นนะคะ อา อาการก็ดีขึ้นบ้างนะคะ ถามว่าได้ไปหาหมอไหมทุกวันก็ไปอยู่จะไปอยู่ประมาณสองเดือนครั้ง สามเดือนครั้ง ก็อยู่กับต้นไม้แบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็มีความสุขดี อาการก็ดีขึ้นนะคะ ก็ได้ดูแลต้นไม้ ก็มีความสุข ทำให้จิตใจสงบ เวลาเห็นเขาเจริญงอกงาม ให้ต้นไม้บำบัดเราบ้างนะคะ เป็นความสุขทางจิตใจเล็กๆน้อยๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า เห็นเขาเจริญงอกงามก็อยากเอามาอวดเพื่อนๆบ้าง ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้ชมบ้างนะคะ ถ่ายคลิป เป็นอีกหนึ่งกระถางที่อยากเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ ใบเขาจะเขียวสวย นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเขา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใบเขาปกติใบเขาจะงามได้กว่านี้ ใบเขาจะใหญ่กว่านี้ได้ เป็นเพราะเขา ที่โคนเขาเป็นเชื้อราหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ทำให้หยุดชะงักไปสักพักหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆ เขาต้องหยุดชะงักการเจริญเติบโตไปชั่วขณะ <laughs> ช่วงหน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ต้นไม้อาจจะมีเชื้อโรคลงบ้าง ก็ดูแลเขาเอาใจใส่เขาบ้าง เขาก็จะดีขึ้น นะคะเพื่อนๆ